สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มหนุ่ม ห้าจี กับน้องนับตัง อืม ปกติก็ช่อง YouTube ก็จะตอนแรกก็จะเปิดเปิดช่องเดียวครับ แต่ผมทำไปทำมาเป็นสองช่อง ช่องนี้ก็ช่องช่องนี้เป็นช่องจริง แต่กลายเป็นช่องสำรองไปซะ ซะงั้นนะ เพราะว่าช่องจริงของผมตอนนี้มันมีผู้ติดตามอยู่ สองร้อยสามสิบกว่าคน ช่องสำรองมันก็มีอยู่เก้าคน ก็เลยผมก็เลยทำทำไปซะก่อนรอรอทุนก่อน ทำทำไปเพราะว่าช่วงหน้าฝนจะมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลย ก็เลยทำทำไปพร้อมๆกันสองช่อง อีกหน่อยหน้าฝนก็จะมีอะไรถ่ายทำเยอะ อืมแล้วผมก็รอรอรออุปกรณ์รออะไรต่างๆ อีกหลายอย่างอยู่ ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้ง ผมก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวตอนนี้นะ รอรองบประมาณ ก็เลยเอาน้องนับตังมาลงคลิปเพื่อ เอ่อเพื่อมีคลิปลงทุกวันทุกวันทำคลิปตลกบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม สำหรับช่อง YouTube หนุ่ม ห้าจี ด้วย ต่อไปก็อาจจะทำเป็นเรื่องเป็นราวอยู่แต่ว่าต้องรออุปกรณ์รออุปกรณ์รองบประมาณประมาณเดือนตุลา ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับผม อันนี้อันนี้เป็นช่อง ช่องหนุ่มหนุ่มไทยบ้านเออหนุ่มหนุ่ม ห้าจี หนุ่มไทยบ้าน อีกช่องนึงเป็นช่องหนุ่ม ห้าจี Channel แต่หนุ่ม ห้าจี Channel ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็เริ่ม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 มาติดตามเริ่มมาดูอ่าอาจจะเป็นที่น้องนับตังก็ได้เพราะน้องนับตังเขาน่ารัก ก็มาขอบคุณสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ก็อนาคตผมก็จะทำออนไลน์นี่แหละเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าโดนไฟฟ้าช็อตเมื่อสองปีที่แล้ว อ่าไหม้เกือบทั้งตัว แขนก็หายไปข้างหนึ่งเท้าก็ครึ่งหนึ่ง ก็คงทำอะไรไม่ได้ ก็คงสู้ต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ